เผยภาพเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้ว สุดตะลึง ตั๊กมยุราสวยสร้างเรื่อง ชาวเน็ตฮือฮานี่สิของแท้ สมกับเป็นเจ้าของฉายาสาว สองพัน ปีสำหรับนักแสดงพิธีกรรุ่นใหญ่อย่างตั๊กมยุรา เสวตศิลา ปัจจุบันเธออายุ หกสิบหก ปีแล้วค่ะ แต่ก็ยังสวยไม่ส่างเหมือนเดิม ต้องบอกว่าตั๊กมยุราเนี่ยหลักฐานชัดมากว่าสวยมาตั้งแต่ไหนแต่ไร อย่างคลิปล่าสุดที่ตั๊กมยุราได้โพสต์ใน ไอ จี เมื่อครั้งเป็นพิธีกรไวออแคปชั่นที่เขียนไว้ว่า คุณอ้วนรีเทิร์น กรุณาแชร์มาอีกครั้งเพื่อตรวจสอบไวออฟาดไป สี่สิบ ขวบนานไม่นานจัดเลย ใครเห็นคลิปนี้เป็นต้องเข้ามาคอมเมนต์ชม เช่นพี่จ๋าพี่สาวสวยเด็กมากๆ สาวเกาหลีที่แท้ทรู เด็กมากสวยสดใสน่ารักมากค่ะพี่ตั๊ก คุณพี่สวยน่ารักเด็กตลอดกาลน้องกราพี่คือไอดอลของน้องค่ะ พี่คือไอดอลของน้องค่ะ สวยน่ารักมากค่ะ สวยสุดๆค่ะพี่ตั๊ก พี่ตั๊กสวยมาก so beautiful ค่ะ สวยมากๆเลยไปชมภาพกันค่ะ